เข้าใจตัวโน้ตใน 7 นาทีทำได้ไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมบูม Piano Aholic ครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านโน้ตดนตรี สมมติเรามีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่ ด้านในเขียนด้วยภาษาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แม้มันจะเป็นหนังสือที่สนุกมากๆ แต่เราก็ไม่สามารถเข้าใจมันได้ น่าเสียดายใช่ไหมล่ะครับ ดนตรีก็เหมือนเป็นภาษาภาษาหนึ่งที่มีสัญลักษณ์เขียนบอกว่าเราต้องเล่นอะไร และต้องเล่นเมื่อไหร่ โน้ตดนตรีอาจจะดูยากและซับซ้อน แต่จริงๆแล้วหลักการเขียนของมันเรียบง่าย และเข้าใจได้ไม่ยากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบาค บีโธเฟน หรือแม้แต่วง Blackpink ทุกๆ คนใช้หลักการเดียวกันในการจดบันทึกโน้ต นั่นก็คือบนบรรทัด 5 เส้นครับ บรรทัด 5 เส้นประกอบไปด้วยเส้น 5 เส้นนะครับ นับจากด้านล่างสุดไปจนถึงบนสุด เส้นที่ 1 2 3 4 และ 5 การอ่านโน้ตดนตรีแบ่งไปทั้งหมด 2 แนว นั่นก็คือแนวนอน และก็แนวตั้ง แนวตั้งเนี่ยเขาจะบอกให้เรารู้ว่าเราต้องเล่นเสียงอะไร และต้องเล่นตรงไหน เรียกว่าตัวโน้ตครับ ส่วนแนวนอนเขาจะบอกให้เรารู้ว่าเราต้องเล่นเมื่อไหร่ และเล่นนานแค่ไหน เรียกว่าจังหวะครับ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องตัวโน้ตกันก่อนนะครับ ในการเล่นดนตรีมีเสียงมากมายที่แตกต่างกัน ในทางตะวันตกเขาใช้ตัวอักษร 7 ตัวในการเรียกชื่อตัวโน้ต เริ่มจาก A B C D E F G แล้วก็วนกลับมาที่ A B C D E F G ไปเรื่อยๆครับ ส่วนอีกแบบเรียกว่าระบบโซเฟตหรือก็คือ
โด เร มี ฟา โซ ลา ที แล้วก็วนกลับมาที่ โด เร มี ฟา โซ ลา ที
ไปเรื่อยๆครับ โดยเราสามารถจับทั้งสองระบบนี้มา match กันได้ โดคู่กับ C เรคู่กับ D ส่วนมีคู่กับ E match ต่อกันไปเรื่อยๆครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโน้ตตัวไหนชื่ออะไร นี่คือเปียโนครับ ถ้าสังเกตดูจะเห็นคีย์ดำสองแบบที่แตกต่างกัน แบบ 2 ตัวดำ แล้วก็แบบ 3 ตัวดำ เจ้าตัวโดเนี่ยก็คือคีย์สีขาวที่อยู่ถัดจากเจ้า 2 ตัวดำไปทางซ้ายครับ นี่คือตัวโด นี่ก็ตัวโด นี่ก็โดเหมือนกัน ถัดจากโดก็คือเร มี ฟา โซ ลา ที โด วนไปเรื่อยๆครับ โดในที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีเสียงที่แตกต่างกัน ยิ่งไปทางซ้าย เสียงก็จะยิ่งต่ำลง ถ้าไปทางขวา เสียงก็จะสูงขึ้นครับ ทีนี้โน้ตที่เขียนบนบรรทัด 5 เส้นเนี่ยแหละ จะเป็นตัวคอยกำหนดว่าเสียงที่เราเล่นคืออะไร และต้องเล่นตรงไหน ตัวโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นมีทั้งหมด 2 แบบ นั่นก็คือโน้ตที่อยู่บนเส้น และโน้ตที่อยู่ในช่องครับ แต่ละเส้นและช่องโน้ตก็จะแตกต่างกันไป ถ้าไล่ขึ้น เสียงก็จะค่อยๆสูงขึ้น ถ้าไล่ลง เสียงก็จะต่ำลงตามครับ เปียโนมาตรฐานมีทั้งหมด 88 คีย์ที่แตกต่างกัน แค่ 5 เส้นกับ 4 ช่องเนี่ย มันจะพอเหรอ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเล่นตรงไหน เราใช้สิ่งนี้ครับ clef หรือในภาษาไทยเรียกว่ากุญแจ เอากุญแจนี้ออกไปก่อนนะครับ เรายังไม่ค่อยได้ใช้ อย่าเพิ่งไปสนใจ เราจะมาดูกันแค่ 2 แบบนี้ครับ มาเริ่มจากเจ้านี่ก่อน treble clef หรือกุญแจโซ เส้นแรกเราจะเริ่มจากตัว E หรือว่าตัวมี ไล่ขึ้นไปสลับกัน ช่อง เส้น ช่อง เส้น ไปจนถึงเส้นบนสุด ซึ่งก็คือตัวฟา หรือว่าตัว F ครับ ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามีโน้ตที่ซ้ำกันอยู่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าตัวไหนเล่นตรงไหน เรามาเริ่มจากเจ้าโน้ตที่อยู่ด้านล่างของบรรทัด5เส้นตัวนี้กันครับ เจ้านี้เรียกว่าตัวโดกลาง หรือ middle C ที่เรียกแบบนี้เพราะว่าเป็นตัวโดที่อยู่ตรงกลางเปียโนพอดีครับ ถ้าเรียกแบบโปรหน่อยก็จะเรียกว่า C4 หรือตัวโดที่ 4 นับจากด้านล่างสุดครับ สังเกตได้ว่าจะมีเส้นเล็กๆ อยู่ตรงกลางตัวโน้ตด้วย จริงๆ แล้วเส้นนี้ทำงานเหมือนกับเส้นอื่นๆ ด้านบนนั่นแหละครับ แต่ที่เขาเขียนให้สั้น เพราะว่าจะได้ดูง่าย ถ้าเราเขียนเส้นยาวๆ มันก็จะรก ไม่สวยงาม และไม่ใช่บรรทัด 5 เส้นอีกต่อไป แต่จะกลายเป็น 6 เส้น 7 เส้น 8 เส้น 9 เส้น ถามว่ามันเขียนได้ไหม ได้ครับ แต่ยิ่งดูยิ่งงง เอาแค่ 5 เส้นแล้วเขียนเส้นน้อยหรือที่เรียกว่า ledger line ดูง่ายกว่าเยอะเลยครับ พอเรารู้แล้วว่าเจ้านี่คือโดกลาง เราก็จะรู้ว่าตัวถัดไปคือตัวเร มี ฟา ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าไล่ลงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเจ้าโน้ต2ตัวนี้คือโดเหมือนกัน แต่เล่นคนละที่กัน เจ้านี่คือโดกลาง และเจ้านี่คือโดสูงครับ มาต่อกันที่กุญแจถัดไป Bass clef หรือกุญแจฟาครับ Treble แปลว่าเสียงสูง ส่วน bass แปลว่าเสียงต่ำ เพราะฉะนั้นการเล่นของทั้งสองกุญแจก็จะแตกต่างกันครับ Treble clef จะเป็นโซนนี้ ในช่วงแรกของการหัดเล่นเปียโนเราจะใช้มือขวาครับ ส่วน bass clef จะต่ำลงมาอยู่ตรงนี้ เราจะใช้มือซ้ายครับ Middle C หรือโดกลางของ bass clef จะอยู่ด้านบน ส่วนโน้ตตัวอื่นๆที่อยู่บนบรรทัด 5 เส้น ก็จะอยู่ต่ำกว่าโดกลางครับ เราลองเอาทั้งสองกุญแจมาประกบกัน ขีดเส้นเล็กๆ หรือ ledger line ไว้ตรงกลางด้วย ตัวนี้คือตัวโดกลาง อยู่ใต้กุญแจโซ อยู่เหนือกุญแจฟา แต่มันคือโน้ตตัวเดียวกันและเล่นที่เดียวกันครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าอ่านโน้ตยังไง อย่าลืมจดจำเจ้าโดกลางของทั้งสองกุญแจนี้ไว้ให้ดี แค่เราไล่ขึ้น หรือไล่ลง เราก็รู้แล้วว่าโน้ตที่เราหาคือตัวอะไรครับ เรื่องสุดท้ายของวันนี้ ผมจะบอกทริคสำหรับการหาแลนด์มาร์กง่ายๆ และวิธีการที่จะทำให้เราอ่านโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นได้เร็วขึ้นครับ บนกุญแจโซนอกจากตัวโดกกลางแล้ว ให้เราจำตัวโซไว้ด้วยครับ โน้ตจะอยู่บนเส้นที่ 2 ของบรรทัด 5 เส้น ตรงหางของเจ้ากุญแจโซพอดี นอกจากนี้ให้เราจำโน้ตบนช่องต่างๆของบรรทัด 5 เส้นไว้ด้วย ช่องมีทั้งหมด 4 ช่อง ให้เราจำตัวอักษร 4 ตัว F A C E face ตัว F หรือตัวฟาอยู่ในช่องที่ 1 ตัว A อยู่ช่องที่ 2 ตัว C อยู่ช่องที่ 3 และตัว E อยู่ช่องที่ 4 ครับ โน้ตพวกนี้เรียกว่า skipping เขาจะกระโดดข้ามโน้ตมา 1 ตัวเรื่อยๆ ครับ ทีนี้เราก็จะหาโน้ตต่างๆ ได้ง่ายและเร็วขึ้นมากเลยครับ บนกุญแจฟานอกจากตัวโดกกลางแล้ว ให้เราจำตัวฟาครับ ตัวฟาจะอยู่บนเส้นที่ 4 ของบรรทัด 5 เส้น ตรงหัวของกุญแจฟาพอดีเลยจำได้ง่ายมากๆเลยครับ ส่วนโน้ตในช่องต่างๆ ก็มีทริคให้เราจำเหมือนกัน เราใช้ประโยคนี้ครับ All cow eat grass ตัวอักษรตัวแรกของคำก็คือตัวโน้ตครับ ช่องที่ 1 เป็นตัว A ช่องที่ 2 เป็นตัว C ช่องที่ 3 E และช่องที่ 4 ตัว G ครับ เท่านี้เราก็พออ่านโน้ตกันได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก่อนจบคลิป เรามาดูเด็กน้อยอ่านโน้ตกันดีกว่า จะเป็นโน้ตง่ายๆนะครับ เราลองอ่านลองคิดตามไปด้วยได้เลยนะ ใครอยากลองเล่นเปียโนตามจัดได้เลย ผมจะแปะเจ้า Assistant ไว้ตรงนี้ เราจะได้เห็นภาพและอ่านโน้ตได้เร็วขึ้นครับ
พร้อมไหม1 2เตรียมไป1 2 3 4 1 2 3 4เก่งมาก1 2 3 4 1หยุด3 4เยี่ยมมาก <laughs> ง่ายไหมครับ
ยิ่งซ้อมมากเล่นมาก ก็จะยิ่งทำให้เราชำนาญ อ่านได้เร็วขึ้น เข้าใจได้เร็วขึ้น เล่นได้เร็วขึ้นครับ ในคลิปถัดไปผมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจังหวะ ว่าคืออะไร หน้าตาเป็นแบบไหน กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมซ้อมเปียโนนะครับ สวัสดีครับ